สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดคนคอหวย ใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวบน เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็อยู่ตรงกลางนะครับ มี 3 ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้เพิ่มเติมทุกท่าน ก็จะมี 41 78 แล้วก็ 57 ตามลำดับ 41 78 57 ชอบนอกเหนือจากนั้น ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมเนาะ อีกใบหนึ่งครับ ใบนี้เป็นข้อมูล 3 ตัวทุกท่าน เด่น 3 ตัวบน เลขชุดของอาจารย์ให้มาตามนี้ วงกลมมาให้ 3 ชุดนะครับ ก็จะมี 741 752 แล้วก็ 745 แนวทางของแอดคนคอหวย ต่อมาครับ ใบนี้เป็นข้อมูลของแอดกลมนะครับ ข้อมูล 2 ตัวบนตรงโต๊ด ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง ล่างตรงๆ 16 ชุดกำลังดี ตามนี้นะครับ โชคดีจงเป็นของทุกท่านครับ มาด้วยกันก็จะเป็น 9 ชุดกำลังดีทุกท่าน ล่างเน้นๆของอาจารย์งวดก่อนคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์มี 0 เข้าหลัก 10 นะครับ แต่ว่าหลักหน่วยไม่มี 0 9 ทุกท่าน หลัก 10 นี่มีทั้ง 9 มีทั้ง 0 เนาะ ประมาณนี้นะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาครับ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ล่างเน้นๆของอาจารย์ได้ตามที่เห็น 14 16 10 64 66 60 แล้วก็ 74 76 70 ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างมาเต็มของแอดแสงเดือน ชุดล่าง 9 ชุดของอาจารย์ตามนี้เลยครับ มี 43 24 15 14 11 75 19 64 84 วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่าง 16/2 2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกัปตันใหญ่โต ข้อมูลบนของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับ ให้มา 2 ชุดเป็นชุด 3 ตัวเลย เป็นชุด 3 ตัว 2 ชุดเลยนะครับ มี 917 กับ 714 ข้อมูลล่างมี 3 ชุดครับ 5262 แล้วก็ 92 ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สุทิวานะครับ ใครถามหาสูตรนี้มาแล้วนะครับ เด่น 2 ตัวล่างตรงๆ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้แนวทางของอาจารย์เข้าตรงนะครับ มี 09 แต้มของอาจารย์ก็เข้าแต้ม 9 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/2 2567 ข้อมูล 2 ตัวล่างตรงๆของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยครับ ในส่วนแต้มก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ แต้มของอาจารย์ได้ 5 6 7 9 2 3 5 6 7 9 2 3 วันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ 16/2 2567 แนวทางของอาจารย์สุทิวา ต่อมาครับเป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์ตามนี้เลย เด่นล่างของอาจารย์ฟัน 3 กับ 7 เลขชุดตรงนี้มี 07 37 แล้วก็ 30 เน้นหนักๆของอาจารย์ได้ 35 กับ 38 แล้วก็มีชุดเบิ้ลด้วยนะครับ ตรงกลางอาจารย์บอกว่าครบบนครบล่างทุกท่าน แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยนะครับ ข้อมูลล่างมาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ก็ตามนั้น วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์แมวทุกท่าน งวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงให้เข้าอยู่นะครับ ก็คือใบฝั่งทางซ้าย เลขชุด 2 ตัว 2 ชุดของอาจารย์หนึ่งในนั้นมี 90 ทุกท่านเข้าตัวกลับลงไปล่าง งวดใหม่ใบที่ผมได้มาก็คือใบนี้เลยนะครับ 16/2 2567 ข้อมูลชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 72 นะครับ 72 กับ 73 ทุกท่าน 72 กับ 73 ชอบแนวทางของอาจารย์ก็เก็งได้หมดเลยนะครับ อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย แนวทางของอาจารย์แมว ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยหล่า ใบนี้เป็นข้อมูลชุดย่าศรีประทุมมา วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16 กุมภา 67 ชุด 3 ตัว อาจารย์มีแนวทางมาให้ 2 ชุดนะครับ 905 407 2 ตัวก็จะมี 04 05 07 แล้วก็ 09 ตามลำดับ ขยับลงมาด้านล่าง ล่าง 2 ชุดของอาจารย์ได้ 71 กับ 91 สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงให้นั้นหลุดไปนะครับ แนวทางของแอดเอื้อย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดวิษณุรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ใกล้เคียงก็เห็นจะมี 91 กับ 80 ตรงนี้ทุกท่าน ตามนี้ครับ ทางเดินเลขงวดก่อนของอาจารย์ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สูตรเด่นของอาจารย์ได้ 4 กับ 6 ฟัน 4 ชุด 3 ตัวได้ 642 ชุดเดียว 2 ตัวก็จะมี 426 264 ชุดกันนะครับ ได้ 15 กับ 81 ทุกท่าน 15 กับ 81 ตามนี้ครับ แนวทางข้อมูลของแอดวิษณุ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลสรุปเลข 2 ตัว 3 ตัวตรงโต๊ดของแอดมิดทุกท่าน ชุด 3 ตัวอาจารย์สรุปมาให้ 5 ชุดด้วยกันนะครับ 2 ตัวก็อยู่ด้านล่างมี 71 72 70 73 51 กับ 52 เป็นแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชม ชอบก็แคปหน้าจอเอา ไม่ชอบก็ผ่าน มาต่อกันที่แนวทางบัวคำศรี 16/2/67 ชุด 3 ตัวได้ 235 948 2 ตัวก็มี 35 48 24 22 ตามลำดับนะครับ แนวทางบัวคำศรี ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดลุงแป้นทุกท่าน แอดลุงแป้นชุด 3 ตัวมี 693 นะครับ 693 2 ตัวมี 93 51 32 74 3 ท้ายของอาจารย์ได้ 414 กับ 591 ครับ แอดลุงแป้น มาต่อกันที่แนวทางของแอดเกตนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่างสองตัวล่างตรงทุกท่าน ผมเจอก็แบ่งปันส่งต่อท่านผู้ชมเนาะ สูตรเด่นล่างก็อยู่ด้านบนนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอไปดึงตัวเด่นกันดู ไม่ชอบก็ผ่าน อีกใบหนึ่งครับ ใบนี้เป็นข้อมูล 3 ตัวบนตรงๆทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับ ชอบหลักร้อยชุดไหน ก็นำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมเอาเนาะ แนวทางของแอดเกตนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอสเซทคมทุกท่าน เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางนะครับ ก็จะมี 52 กับ 54 นะครับ 52 กับ 54 16 2 6 7 สำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงให้นั้นหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ